โบนัส โชว์ลีลาแดนซ์ถวายเสียงสุดอลังการเปิดตัวซิงเกิลใหม่ ล้วงไหโชค ท่ามกลางกระแสฮือฮา สร้างความฮือฮาให้กับวงการบันเทิงอีกครั้งเมื่อ โบนัส ศิลปินสาวมากความสามารถปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุด ล้วงไหให้โชค พร้อมมิวสิกวิดีโอสุดอลังการที่มาพร้อมกับลีลาการเต้นถวายเสียงอันทรงพลังและสวยงาม ในมิวสิกวิดีโอดังกล่าว โบนัส ได้โชว์ศักยภาพการเป็นศิลปินที่ครบเครื่องทั้งร้องเต้นและแสดงได้อย่างลงตัว โดยเฉพาะฉากการเต้นถวายเสียงที่ได้รับการออกแบบอย่างประณีต และงดงามผสมผสานความเป็นไทย และความร่วมสมัยได้อย่างลงตัว เพลง ล้วงไหให้โชค เป็นเพลงแนวป๊อปแดนซ์ที่มีจังหวะสนุกสนานเนื้อหาเกี่ยวกับความหวัง และกำลังใจในการตามหาโชคลาภและความสำเร็จในชีวิต หลังจากปล่อยซิงเกิลใหม่ได้ไม่นาน ล้วงไหโชค ก็ได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลาม จากแฟนเพลงทั่วประเทศทั้งยอดวิวใน YouTube ที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและเสียงชื่นชม จากแฟนเพลงที่ต่างชื่นชมในความสามารถและผลงานอันยอดเยี่ยมของโบนัส